เกมนี้คือต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่กูดูไอโยเดี๋ยวนะ hot load ไอ้เหี้ยผมรับไม่ได้ทุกคนผมรับไม่ได้ว้ายไอ้เหี้ยพี่ต่อพี่ต่ออย่าตีตูดผม ว้าวตูดอเมริกาแม่งตามกูไม่หยุดเลย stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม เชี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยนี่กูดูไอโย
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
Oh my.
ผมว่านะกูปิดไอพี่โตกันเลยไม่ได้จริงเนี่ยอุบาทแม่แล้วปัญหาคือเกมนี้เล่นยังไงผมไม่รู้เลยนะมาเล่นยังไงวะ This is where my story begin เฮ้ยออกไปเกมในเรื่องใช่ไหมกด F เพื่อแสดงความเคารพ ว้าย
Hold up, wait a minute.
เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไร ไม่ ทุกคนเหมือนเราอ่ะโดนจับมาอยู่ที่นี่เว้ยทุกคนนะผมแล้วก็โดนเหมือนว่าให้ใส่ปลอกคออะไรสักอย่างให้เป็นทาสอะไรเนี่ยแล้วผมแล้วมันก็บอกว่าเราต้องหาแบบไขคดีให้ได้นะผมว่าทำไมเรามาถึงอยู่ที่นี่และห้ามให้ตูดของเราถูกเห็นโดยศัตรู ห้ามเห็นก้นเรานะ ห้ามดูนะดูแล้ว expose my ass to enemy <laughs> ฉันเพิ่งดูการมิชุรีมิกใน YouTube เองแล้วทำไมจะมาอยู่ตรงนี้โอ้โหที่บรรยากาศแม่งยิ่งกว่าเกมพี่โตเมื่อกี้อีก <laughs> ทำไมเรามาติดแท็บอันนี้เนี่ยใครพาผมเข้าวงการนี้วะเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมกินแล้วทุกคน <laughs> เวโปรตีนเหรอ ไอ้เชี่ยอ๋อเราต้องเก็บ hot load เดี๋ยวนะ hot load ไม่จะละ hot load โอ้ยเชี่ยกูคิดดีไม่ได้กูคิดดีไม่ได้จริงไอ้เหี้ยอยากอ้วกเลยวะ hot load ไอ้สัสไอ้เหี้ยผมรับไม่ได้ทุกคนผมรับไม่ได้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า hot load คืออะไร hot load คือน้ำที่ออกมาจาก ร่างกายเหงื่อมันคือเหงื่อมันคือเหงื่อหมายถึงเหงื่อหมายถึงเหงื่อแหละหมายถึงเหงื่อครับผมบอกว่าเหงื่อไม่ใช่น้ำฮัลโหล ถ้าเปิดแฟลชแม่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้อะไรวะไม่อยากเล่นแล้วด้วยคือเมื่อกี้กับดักเหรอไอ้ยี่ดีเมื่อกี้พี่หลามกระโดดใส่หน้าผมเฉยเลย โอเคเดี๋ยวเรากินฮอตโหลดก่อน เฮ้ยปิกาจูอะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเสียงเพลงพี่โตมาทุกคนเสียงเพลงพี่โตมา รู้ได้เสียงเพลงเหมือนผมใช่ไหม
แกไม่รอดแน่
What the hell is even that?
เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะอยู่ดีมันก็วิ่งมาตีผมอ่ะคืออะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนตีตูเฉยไอ้เหี้ยอะไรวะ <laughs> หมับเข้าให้ เฮ้ยเอาวะอ๋อเมื่อกี้มันน่าจะเป็นแบบตัวละครที่โผล่มาเฉยๆทุกคนไม่มีอะไรนะ เลิกไหมเลิกเล่นไหม <laughs> โอ้ฉันอยากอาบน้ำพอดีเลยนะฉันขออาบน้ำก่อนนะ
หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้ละแม้
ว้ายไอ้เหี้ยพี่ต่อต้องพี่ต่ออย่าตีตูดผมพี่ต่ออย่าพี่ต่ออย่า อ๋ออย่าพี่ต่อพี่ต่ออย่าตีตูดผมผมอาบน้ำอยู่พี่มาบุกอย่างนี้ได้ยังไง
จิตใจคุณทำด้วยอะไรวะ ฮะ
พี่โตอย่าพี่ กินฮอตโหลดเพิ่มพลัง เชี่ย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  ว้าว เว้ยพี่โตยังตามมาอยู่เลยอะไม่นะ ไม่นะ วิ่งไป วิ่งไปเสร็จแล้ว
Hello.
เฮ้ยเหี้ยพี่โตแม่งไอ้เหี้ยตูดอเมริกาแม่งตามกูไม่หยุดเลยเฮ้ยไปแล้วโอ้โหเชี่ยหลอนจัดหลอนจัด อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยห้องทรมานหรือไงวะทุกคนนี่มันห้องทรมานเว้ย โอ้ไม่นะฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกแบบฉันอยากโดนแส้ฟาดฉันอยากโดนแส้ฟาดจังนายทำอะไรอยู่ให้ฉันช่วยไหมช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้ด้วยโอ้ไม่นะนี่ถ้าเราโดนขึงด้วยท่านี้เราจะเป็นยังไงนะ
ใจตัวเอง
ว้าว ไอ้เหี้ยชาย SM โอ้ยอย่าตีตัวผมอย่าตีตัวผม โอ้ยเหี้ยคนลุกไปหมดเลยทุกคนอะไรเนี่ย เพลงมันน่าเข้าไปหามากใครได้ยินเพลงแบบนี้เราจะไม่รู้สึกหวั่นไหวล่ะไงก็ต้องไปหามันแล้วปะวะ
อดใจไม่ไหว เมื่อได้พบหน้า
ว้ายพี่หลาม อย่าดูอย่าดู อย่าดู happy ending ไอ้ พอหยุดออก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 ยังไง นี่สินะต้นเหตุแห่งการมี hot load ที่วางอยู่ตรงพื้นรออีกรอบหนึ่งรออีกรอบหนึ่งถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านโอเคป่ะ เฮ้ยเฮ้ย น่ากลัวเออกระโดดได้ด้วยว่ะ วายติดไอ้โง่ไอ้โง่ติดเอ้าเหี้ยไม่ติด หลบหลีกหลบหลีกทุกคนผมจุกหลบ ไอ้ ไอ้สัตว์ตีตูกู อะ hot load hot load hot load ว้าย อย่าตีตูฉันนะ มันไม่มีอาวุธที่เราสู้คืนได้หรอทุกคนมันต้องมีอาวุธที่เราสู้ได้ไหมดิ
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ยทางตันไอ้เหี้ยทางตันทางตันทุกคนเลยอ้าว ไอ้เหี้ยทางตัน ไอ้เหี้ยทางตัน ไม่ ผมไม่ไหวทุกคนอะไรเนี่ยเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านทุกคนเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านงั้นเราลองไปเล่นนี่ด่านที่บอกว่าเป็นสวนดีกว่าทุกคนมันจะได้แบบมีพื้นที่วิ่งกว้างๆไงเดี๋ยวนะเริ่มเกมมาถึงมึงก็ อะไรนี่คือคนมีคนมาเดินแบบกลางสวนเหรอคืออะไรวะด่านนี้ดูง่ายกว่าเพราะว่าเราสามารถวิ่งแบบอิสระไกลขนาดไหนกันทุกคนผมว่าด่านนี้ผมผ่าน เกลียดการเก็บ hot load มากเลยไอ้เหี้ยแบบแล้วคือผมกินน้ำมะพร้าวอยู่ไงทุกคน ไอ้เชี่ยมีเปลี่ยนเพลงด้วย เพลงแม่งมันจังวะมึงก็เปิดเพลงบิ้วกูเกิน ตัวนะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นคือ
ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง
ที่ผมรับไม่ได้วะทุกคน อ๋อ ทุกคนผมเดินไม่ได้ผมติดบั๊กทุกคนผมไอ้เหี้ยทุกคนไอ้ช็อตเมื่อกี้คือแบบไม่เคยคิดว่ามันจะได้เห็นอย่างนั้นมาก่อนอะทุกคนครับคือผมไม่อยากจะพูดนะแล้วคือผมกำลังกินน้ำมะพร้าวอยู่นี่คือสิ่งที่ผมกินก่อนที่จะเล่นเกมนี้ อยากล้วงคอผมอยากล้วงคอเดี๋ยวนี้เลย ไอ้เหี้ยอะไรนะไอ้เหี้ยเป็น เชี่ยอะไรเนี่ยทุกคนอันนี้คือผมมาอยู่สวรรค์แล้วเหรอตาสุดท้ายทุกคนถ้าผมตายอีกผมไม่เล่นเกมนี้แล้วนะผมไม่เอาแล้วนะไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายละตอนนี้ผมมาอยู่สวงสวรรค์แห่งคนบ้ากามนะทุกคนสวรรค์คนเกเรใช่ด่านนี้ไม่มีตายหรองั้นแล้วเราลองเก็บให้ครบนะไอ้เหี้ยเสียงกลืนแม่งมากไอ้สัตว์กูเปลี่ยนเสียงกลืนได้ไหม กูเปลี่ยนเสียงกลืนได้ไหมกูไม่ไหวละเกมนี้คือต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะผมจริงๆนะ อีก5อันเพลงแม่งแบบโคตรเกย์ทุกคนเพลงไม่เกย์มากอะ เหี้ยเกินไอ้เหี้ยเพลงแม่งเกินอ่ะสุดท้ายทุกคนมา ครบละแล้วไงต่ออ๋อคือต้องเก็บภาพไปด้วยเหรอทุกคนเก็บภาพให้ครบใช่ป่ะเหลืออีก2ภาพวันนี้ เหลืออีก1ภาพนะจ๊ะภาพนั้นอยู่ไหนจ๊ะ ตัวครับ สูดหายใจลึกๆก่อนที่จะเห็นภาพต่อไปนี้ ทำใจดูได้แน่นะแน่นะทำใจดูได้แน่นะคุณพูดเองนะถ้าสมมุติว่าอยู่ดีเฟซผมโดนปิดขึ้นมาเพราะไอ้เกมนี้นะรับผิดชอบเลยนะถ้าไลฟ์นี้โดนลบขึ้นมารับผิดชอบเลยนะ อ๋อผ่านไม่มีอะไรโอ้โห ผ่านไปเลยทุกคนผ่านไปเลยดีใจอ่ะดีใจอ่ะทุกคนดีใจมากเลยอ่ะฉลองนะทุกคนโดยการกิน hot load ไอ้สัตว์ไม่ได้จริงว่ะไอ้เหี้ยอารมณ์ไม่ได้จริง
โอ้ว่าไงวะกระตา
มึงทำอะไรอยู่วะ
1-1เอลสูคนดูอยู่อ่ะ
ใช่เหรอวะ
ว่าไงมีอะไร
กูจะชวนเล่นเกมตอนนี้เลย
เกมอะไรวะ
จริงไอ้เหี้ยเกมแม่งสนุกสนุกสัสๆแล้วคือตอนนี้คนดูบอกกูทุกคนว่าเฮ้ยอยากให้มึงมาเล่นด้วยสนุกสัส
ทำไมมันต้องมีรับลมคมในอะไร
ไม่คือกูเห็นว่าช่วงนี้มึงบอกมึงไม่รู้จะเล่นเกมอะไรมึงเบื่อไงกูก็เลยแบบว่าอ่ะเล่นเกมนี้กันเปล่าสนุกดี มึงชื่อเกมอะไรวะ House of Detention 24 บาท
24 บาทด้วย
ไอ้เหี้ยน่าเล่นปะ
น่าสนอยู่นะ
เดี๋ยวกูเขียนชื่อเกมเลย House of Detention มึงโหลดมาเล่นกูเลยคือเอาง่ายนะกูบอกเลยว่าถ้ามึงเล่นเกมเนี่ยคนชอบมากกว่ามึงดู Jump Force อีก อ่ะโอเคแล้วมึงกด play เลยเดี๋ยวกูกด play ก่อนมึงเลือกด่านจิมอะโอเคมึงลองกด play ดิ ได้กดเข้ามาเลย
เหรอ
นี่เราเองเคซุยะ ไอ้ตัดเรียบร้อย first blood
อะไรของมึงเนี่ยอันนี้จบแล้วเหรอ
มึงจะเกิดไปเรื่อย หันตูนมา
อะไรวะ
มา
ได้เวลาตัดสินกับลูกผู้ชายแล้ว
ไม่ตัดมาดิมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ ลองไปเล่นไอ้นี่ป่ะบอกว่าตะลุยด่านด้วยกันก็ได้ไอ้เหี้ยไอ้นี่แม่งแหลกชิบหายเลย เข้ามาได้ป่ะ เยี่ยมมาว่ะลุยดิครับรออะไรครับ Let's go
ลุยด่านไหนวะ เหี้ยอะไรเนี่ย
สวัสดีเพื่อนเค
อันนี้มึงเหรอ
กูอยู่นี่กูอยู่ข้างหลัง
อันนี้มึงเหรอเหี้ยกว่าเมื่อกี้
มันสตาร์ทยังไงวะอ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยโอ้ปุ่มสตาร์ทโคตร โอเคนี่คือปุ่มสตาร์ทมึงต้องกด โอเค
เหี้ยอะไรมันเนี่ย
มึงพร้อมจะสตาร์ทหรือยัง
เหี้ยอะไรมาให้กูเล่นเนี่ยกูถามจริง
มึงโลกเขาไปไกลแล้วเข้าใจไหม
โอ้ยมึงกดได้ปะเนี่ยกูไม่กล้ากดว่ะ
มึงกดมึงต้องกดไอเคไม่ได้มึงเป็นแขกรับเชิญมึงต้องกด เออ
เหี้ยมาแล้ว เฮ้ย แล้วมึงไปไหนอ่ะ
มึงอยู่ไหนอะไอเค
กูอยู่ในคุกเนี่ย
เอาใช่เหรอแล้วกูอาจ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
จะแอบไปช่วยมึงได้กูอยู่อีกที่หนึ่งเหมือนกันกูอยู่ในเกบาร์อ๋อโอเคน่าต้องต่างคนต่างเก็บนมก่อนนมที่ถุงพื้นไอเคมึงเก็บให้หมดก่อน ไอ้อะไรเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
นี่ด่านไม่สยองกว่า Resident อีกอ่ะ
เออเกมมันน่ากลัวจริงกูบอกมันไม่ใช่เกมตลกไอ้เหี้ยมันเกมจริงจังไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มึงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูผ่านละ
เดี๋ยวมึงผ่านยังไง
อ้าวอ๋อมันแข่งกันเหรอว่าใครจะจบเร็วกว่ากันหรือไงวะ
ใช่เหรอ
พี่กูพาไอเคมาเล่นเกมเหี้ยแล้วเนี่ยสงสารไอเคชิบหายเหี้ยทุกคนพาไอเคมาเจอเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
กู1-1เอลสูของกูนี่กูยังไม่แพ้เลยนะเว้ยเอากูมาทำอะไรเนี่ย
กูไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้